ไป
ฆ่ามาแล้ว11 คิวอารมณ์เหมือน Apex เนาะสกอร์บอกเนี่ย มายังเนี่ยผมมานะ
มาแล้วมาแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มันบั๊ก
นี่
เข้าเมืองดิออกมาไหมอะ
เออ ไปชุบเลย ระดับใหญ่เลย
เสิร์ช เอา เฮ้ย แท่นแดง ไปแล้วครับ มัน search ไงเนี่ยอีแท่นเนี่ย แท่นทำอะไรวะ
แค่ไหน
สีแดงๆเนี่ย
สีแดงที่ชุบชีวิต <laughs> เกี่ยวกัน
เอาเหรอ
ไอพี่เจอ quest ผมรับ quest แล้วนะ เนี่ยไปตามแผนที่พี่ quest จะเป็นรูปคัมภีร์บอกอยู่
เฮ้ยพี่เจอกองทองว่ะ
เฮ้ยเปิดดิ
What do we have here?
โอ้อย่างเจม
เปิดได้กอดทอง เจอทวนเลยสัตว์ เฮ้ยคำอะไรวะเนี่ย คัมภีร์ม่วง
ก็มันน่าจะแยกรูปสักหน่อยมั้ง ให้มองยาก เฮ้ย เจอคนว่ะ สองคนเลยอะ
ตรงไหนพี่
ที่พี่เลย มันแปลงร่างเอากูแล้วเลย แต่เย็นเพื่อน
What? They're attacking me!
ใจเย็นอาทิตย์
อุ้ยไอ้เหี้ย
พร้อมยัง
ผมเข้าละ
Oops. Someone's angry at me.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายหนึ่ง
ไป โอ้ยโดนบล็อก
อุ้ยเหี้ย ตายไปดิ
ข้างล่าง
Not the first, not the last.
ล็อกได้แล้วพี่
ตาย
เอาตายแล้วเออ
ตายแล้วแต่ละ
เก็บตังค์ด้วยนะ
ตั้งมาเป็นรูปร่างต่างๆไง
มันจะเป็นสีม่วงอะพี่ มันจะอยู่อันแรกเสมอเลย
Now we're talking. Time to go dark.
เพิ่มกล่องเพิ่มเลือดไปให้พร้อม
The shadow will shortly begin to spread.
Have to look good for my foes.
ไปไหนต่อ ดูแมพกัน
เข้าตอนนี้เราอยู่ในวงอ่ะเราฟาร์มถึงที่ทั่วก่อนดีกว่าพี่
ไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวจะตีนสามตีสามเมื่อกี้แน่เลยที่เราจะลงพร้อมมันอ่ะ
ใช่ ข้างบนเราก็ยังไม่ได้ฟาร์มเพื่อนอยู่ข้างบน
You can't rush beauty.
The shadow thickens.
มืดจังวะ
อุ้ยเพื่อนสู้อยู่เพื่อนตายพี่
โอ้ช่วยไม่ได้งั้นนะ
I'm being attacked.
ดอกบัวมันจะหมดแล้วนะ เอ้ยหมดไปแล้วนี่หว่า
เหี้ย
มันตายได้นะสองรอบนะถ้าดอกบัวหมด
ตาย มันตายแล้ว
สวย
แทนที่จะขอความช่วยเหลือ
ไม่มันแยกลงไป
เฮ้ยมีคนนึงมีคนนึง
โจะโจะโจะ นัว เด็บเด็บ
ตายหนึ่ง
You can't rush beauty.
กูเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
ไปนึงนะพี่ผมฮิวก่อน แม่งเยอะไป ล็อกได้
I've already forgotten your name.
ตาย มึงรวมตี้มาเอากูปะเนี่ย
เฮีย รวมที่มันลุมกูวะเนี่ย
เดี๋ยว ใจเย็นไอ้สอง
And who said you can't buy health?
โดนระฆังไปดิสัตว์โดนระฆังไปดิแม่ยก
Now we're talking.
เหลืออีกนะข้างล่างเหรอพี่ ล็อกมันได้ ตายอย่างเงี้ยตายบอก
Not the first, not the last.
แตก
Sturdy again.
อย่างใหญ่ปะ
How luxurious.
เอาเพื่อนมึงอยู่นิ่งทำไมมึงไม่ไปชุบอ่ะ พี่วงสีแดงอยู่ไหนนะ ให้แม่งก่อน
วงสีแดงอยู่ข้างล่างไง หน้าที่มันเป็นดอกบัวนะ
อ๋อโอเคเจอละ
ไม่มันต้องไปเดินกดเองตัวมันอะ น่าจะเล่นไม่เป็น
เออสิ
มันต้องไปเดินกดเอง
พี่ตีนโอ้ซ้ายขึ้นไปขึ้นบนก่อน หาพื้นที่โล่งก่อน
เกือบแตก ไหนวะ
ไอ้เหี้ย ล็อกได้แล้วมึงตายสัตว์ ตาย
Not the first, not the last.
แตก เอ้า
ต้องมาวุดแป๊บ ตายตาย
ไปหมด
เสียงอะไรวะ โอ้ข้างบน
My, my, look at that.
เฮ้ย
อ้าวพี่นัทไม่ขึ้นมาเหรอ
ขึ้นเด เก็บเกาะอยู่ เกาะหมด
อ๋อ
เสียงอะไรวะ
เสียงวงกำลังบีบพี่
เสียงน่ารำคาญยิ่งหาย
อยู่ไหนกันวะ
That's got our name all over it.
นี่ไงข้างหลังพี่ไปเนี่ย
ไหน
โอ้เต็มเลย3ตัว
อ๋อนั่นไง
เดี๋ยวรอมันขึ้นมา เอาไหมเอาไหม
ไปหาดีกว่า
สามไป3ตัวก็เอานะ
ล็อกได้หนึ่ง
อื้อหือ
ตายหนึ่ง
You're more valuable dead.
หมัดกันได้อย่างเงี้ย
อุ้ย
Not the first, not the last.
It was not to be this
ตาย
I've already forgotten your
time.
ตาย
name.
หมด
ตายหมด กระบี่หล่นไปแล้ว
ตังค์เยอะแยะเลยไม่ได้ไปซื้อของเลย
Have to look good for my foes.
มาอีก เหรอ
It looks much better like this.
มีตัวมามีตัวมา
เอาละพี่ เอ้านัวมีคนนัว มีคนนัวด้วยพี่
This time.
<laughs>
The shadow will shortly begin.
มาดิสัตว์กูก็ดาบใหญ่ทำไม
I can't use this.
กูก็ไม่ค่อยได้ใช้เฉยมาดิ
You're more valuable dead.
มาดิ double kill สัตว์
เดี๋ยว
I can't use this.
ใช่อาวุธพัง
บอกให้พี่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่อย่าหนีอย่าหนีฉัน
ตาย
To you in the next life.
โอ้แรงจังวะ
ดาบใหญ่แรงพี่
Now we're talking.
คนจีนแม่งชอบใช้ชิบหายเลย ผมกำลังฝึกคอมโบทวนไอ้เนี่ยที่ว่าเกาะทองอยู่
เอ้สเต็ปโยกแม่งโคตรดี
ไม่มีของม่วงเลยพวกนี้
กดไอ้นี่ยังไงนะ เฮ้ยมีตัวมาอีกตัวข้างบน
ล็อก
ให้นัว
ล็อกไม่ติด
เออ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  เออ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  frame rate ตกเอา ping นี่มั้ง เอ้าเชื่อหาย นัวอย่างเงี้ย
What
พี่ตาย
do you mean?
ชอบ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอทิศ
You can't rush beauty.
แยกก่อนแยกก่อน
ใจเย็นไอทิศ
วงมาพี่วงมา วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้ข้างหน้ามีตัวอีก
ดึงแล้วฝันเลย
ไปแล้ววิ่งแล้ว
And who said you can't buy help?
Let's move.
พี่ฮิวก่อนเด็ก
อยู่แล้ว
Now we're talking.
ว่าทำไมพี่ยังเกาะเทาอยู่ ก็อีกหนึ่งตัว
ข้างหน้ามีเอาเลย โจเลย โอ้ อืม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่พี่ตัว
เฮ้ยพี่
I will remember you.
ตาย
I will remember you.
มีตัว
I will remember you.
ตายสามตายสาม มีอีก
I can't use this.
โหลด
ตายซะมึงไอ
I will remember you.
สัตว์ พี่ตัวพี่ขวา
And who said you can't buy health?
ล็อกได้
The shadow will soon spread.
ตายตายตาย อีกตัวซ้าย
โอเค วิ่งแป๊บ
ตายตาย ตายตาย
Fortune to you in the next life.
แรงยังไง
ทวนนะพี่
ไป
บอกเลยว่าทวนแรงมาก
Ready for everything. Well, maybe not everything.
The shadow spreads.
เฮ้ยกล้องท้องทีม
เปิดเลยพี่
เฮ้ยที่ซื้อนี่ว่า
ไอ้ที่ซื้อที่ซื้อพี่ ซื้อเลยตังค์ผมเหลือมาก จะเปิดอันนี้โซเจส
กดไงอะ
กด E พี่
ไหนอะ
อ้าวมีคนซื้อไปแล้วเหรอ
ซื้อไปแล้วก็ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
หมดระยะ เวลาซื้อ ต้องเข้าไปข้างในอีก
หาใหม่ก็ได้ปะ
What did I win?
อ้าว
เอ้า
Oh, can I have two?
หมดแล้วเหรอ
ตายวงกันเหรอ
น่าจะตายวง โอ้21 คิว ดูทรงน่าจะมีบอทอะ เดือดว่ะ
ใช้ได้มันดิ
นะมันนะ ถ้าบอกช่วยกันนะพี่โคตรเดือดถ้าแรงสูงๆกว่าเนี่ย อันนี้บอล5เลยไปบอล4แล้ว เก็บเรื่องตัวละคร อุ้ยเชี่ย